นี้ก็จะเป็น บทที่1นะคะก็คือการสร้างแบบสอบถามจากโมเดลนะคะซึ่งก็คือการนำโมเดลของเราอะค่ะอันเก่าเลยจำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ ตอบหน่อยตอบหน่อย เฮ้ยยังอยู่กันไหมเนี่ย นักศึกษายังอยู่ไหมคะอยู่นะจำโมเดลนี้ได้ใช่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ครับ
ในโมเดลนี้จะมีตัวแปรทั้งหมด3ตัวก็คือตัวแปร x 1 x 2แล้วก็ตัวแปร y ทีนี้ครูจะให้นักศึกษา ทำแบบสอบถาม จากตัวแปรเหล่านี้นะคะแต่ก็ต้องไปดูงานวิจัยของคนอื่นโดยเฉพาะงานวิจัยที่นักศึกษาเอามา support นะคะเนี่ยค่ะ 4-5 เล่มเนี่ยค่ะกลับไปดูนะคะแต่ว่าดูตรงไหนให้ดูตรงแบบสอบถามของเขานะคะดูแบบสอบถามของเขาแต่ในที่นี้ครูลองหาเพิ่มเติมดูว่ามีใครทำเกี่ยวกับ Amazon หรือเปล่าก็พบว่ามีเหมือนกันก็เลยเข้าไปดูใน Google นะคะดูใน Google พอเปิดดูก็พบว่าตัวนี้น่าสนใจก็เข้าไปดูค่ะมันก็จะเป็น งานของ ธรรมศาสตร์นะคะงานของธรรมศาสตร์ก็จะเป็นคาเฟ่ Amazon เหมือนกันก็เข้าไปดูก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นงานของศิรประภา นะคะนพชยานะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม นะคะทีนี้ในส่วนของงานนี้เนี่ยเขาก็จะมีบทคัดย่อด้วยก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะนักศึกษาคะยังทำเหมือนเดิมอยู่ แล้วจากบทคัดย่อเนี่ยค่ะก็เลื่อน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 ลงไปข้างล่างนะก็จะมีแบบสอบถามอยู่ในงานนี้ด้วยนะคะนี่คือแบบสอบถาม นะ ลองขยายตัวแบบตัวนี้ตัวแบบสอบถามเนี่ยตรงนี้นะจะเป็นส่วนนำค่ะเขาเรียกว่าส่วนนำเนาะส่วนนำก็จะประกอบไปด้วยคำ ประกอบไปด้วยชื่อเรื่องคำชี้แจงเนาะคำชี้แจงเนี่ยก็จะบอกว่าแบบสอบถามนี้ มันมีความเป็นมาว่ายังไงนะตัวสำหรับตัวแบบสอบถามนี้เขาก็บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการค้นคว้าอิสระหรือ Independent Study ของหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตม.ธรรมศาสตร์นะคะ มีวัตถุประสงค์ของแบบสอบถามก็คือเก็บข้อมูลนะคะเพื่ออธิบายความสัมพันธ์ของปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อกาแฟจากร้าน Amazon นะในสถานีบริการปั๊มน้ำมันปตท.ของผู้บริโภคในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพราะนั้นตรงนี้เขาจะเก็บแค่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ โดยข้อมูลที่ท่านตอบแบบสอบถามนี้จะถูกเก็บเป็นความลับเห็นไหมต้องบอกด้วยนะคะและไม่มีการนำมาเผยแพร่สู่สาธารณะนะคะโดยผู้วิจัยจะนำข้อมูลที่ได้มา นะคะใช้ประโยชน์ในการศึกษาในงานนี้เท่านั้นนะคะทางนี้ผู้วิจัยใคร่ขอความอนุเคราะห์ให้ตอบแบบสอบถาม ให้ผู้ตอบแบบสอบถามให้ข้อมูลตามความเป็นจริงนะคะกรอกข้อมูลอย่างครบถ้วนเพื่อให้สามารถนำข้อมูลไปใช้ในการศึกษาค้นคว้าได้อย่างมีประสิทธิภาพและนำผลการวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการร้านกาแฟสดและธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องนำข้อมูลไปประยุกต์ใช้ได้ ต่อไปนะคะทั้งนี้ผู้วิจัยขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการตอบแบบสอบถามมาณโอกาสนี้นักศึกษาสามารถที่จะประยุกต์งานของเขานะคะเอามาเขียนเป็นงานของเราได้นะคะ นอกจากนี้ในส่วนนำยังประกอบไปด้วยนะคะตรงนี้เขาก็จะบอกว่างานชุดนี้เนี่ยมันมีกี่ส่วนคนจะได้ไม่หลงว่าเอ๊ะมัน บางคนทำแค่3ส่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่จะได้บอกเขาว่ามันมีทั้งหมด6ส่วนนะแต่ละส่วนประกอบไปด้วยอะไรบ้างเขาบอกไป นะคะแต่ละส่วนเนี่ยค่ะจะสะท้อนตัวแปรในโมเดลนะคะจะสะท้อนตัวแปรในโมเดล จริงๆคือมากกว่าตัวแปรในโมเดลนะคะมากกว่าตัวแปรในโมเดล นะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่1เนาะคำถามคัดกรองของเขาเนี่ยนี่คือส่วนที่1นะแล้วอันนี้เป็นคำถามคัดกรองนะ คำถามทำไมต้องมีคำถามคัดกรองเพราะว่าเขาต้องการคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลแล้วก็เป็นคนที่เคยซื้อกาแฟจากร้านคาเฟ่อเมซอนในสถานี บริการในปั๊มน้ำมันนะคะเท่านั้นนะคะดังนั้นเขาก็เลยต้องคัดกรองถ้าใครไม่ตอบ2ข้อนี้ถ้าใครไม่อยู่ในเกณฑ์2ข้อนี้เขาก็จะไม่นำมาเป็นกลุ่มตัวอย่างในการทำวิจัยด้วยนะคะทีนี้ในส่วนของตอนที่2เนี่ยจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมการซื้อกาแฟนะก็จะเป็นข้อคำถามที่เป็นกขคอย่าลืมนะคะว่าเวลาเขาเขียนส่วนที่เท่าไหร่แล้วนะคะก็จะมีคำชี้แจงด้วย ในแต่ละส่วนนะคะอันนี้คำถามคัดกรองเนาะในส่วนของส่วนที่2ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวพฤติกรรมการซื้อกาแฟ จะไม่มีคำว่าที่ส่งผล อะไรอย่างนี้เด็ดขาดนะคะไม่มีมีแค่บอกว่าข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมเพราะว่าข้อมูลที่มาหามาเนี่ยเป็นพฤติกรรมของ ลูกค้าในร้านคาเฟ่อเมซอนในสถานี ปั๊มน้ำมัน ของปตท.เท่านั้นนะคะดังนั้นนะคะเขาก็เลย จะไม่มีคำว่าที่ส่งผลต่อเด็ดขาดนะคะใครมีตัดคะแนนทันทีนะคะ อันนี้ซีเรียสซีเรียสนะคะก็จะมีคำของเขาอย่างเดียวนอกจากนั้นต้องมีคำชี้แจงตรงนี้ด้วยค่ะทำแบบสอบถามมาต้องมีคำชี้แจงตรงนี้ด้วยถ้าไม่ทำมาถือว่าไม่ครบก็จะโดนหักคะแนนนะคะ แล้วก็จะเป็นข้อคำถามค่ะเนี่ยข้อคำถามข้อคำถามข้อคำถามอันนี้เป็นกขคเนาะกขคต่อไปตอนที่3หรือส่วนที่3เนี่ยค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดอันนี้ผิดมีผลต่อการตัดสินใจซื้ออันนี้ผิดนะคะต้องเป็นข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยส่วนผสมทางการตลาด นะคะ ของ ลูกค้าเดี๋ยวนะ ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดนะคะของร้านคาเฟ่อเมซอนเลยก็ได้นะคะ นะตัดเดี๋ยวปึ๊บอันเนี้ยตรงเนี้ยจะผิดมีผลต่อเนี่ยผิดทันทีนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดของนะคะร้านคาเฟ่อเมซอนในสถานีน้ำมันปตท.เนี่ยได้เลยแล้วก็คำชี้แจงต้องมีนะคะอันนี้ด้วยความเป็น5 4 3 2 1ก็เลยมีคำชี้แจงแบบนี้ค่ะนักศึกษาดูดีๆนะ ว่าเวลาเขียนนะคะ อันนี้มันวัดความคิดเห็นตรงนี้กับตรงนี้ต้องตรงกัน ต้องตรงกันและ ปัจจัย กรุณาประเมินปัจจัยส่วนผสมทางการตลาด เห็นด้วยอันนี้ต้องตรงกัน ต้องเป็นความคิดเห็นก็เห็นมีความว่าความคิดเห็นคิดเห็นคิดเห็นตรงกัน3จุดนะคะ ถ้าไม่มีขาดจุดใดจุดหนึ่งไปตัดคะแนนลูกนี้ช่างตัดมาวันปีนี้เทอมนี้ ทีนี้สิ่งที่อยากให้ดู นะ ก็คือ อันนี้เป็นตัวแปรซึ่งจะ เป็นตัวแปร x2 ของครูถูกไหมถ้าตามโมเดลเนาะถ้าตามโมเดลจะเป็น x2 ของครูไหนมาดูโมเดลซิ นั่นไงโมเดลเป็นทัศนคติต่อส่วนประสมทางการตลาดถูกไหมคะดังนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็น x2 ของครูเห็นไหมคะ ทีนี้พอครูได้ x2 แบบนี้ครูก็ mark ไว้เลยว่าโอเคงานชิ้นนี้ใช้ได้เพราะว่ามันมี x2 ที่เป็นส่วนผสมทางการตลาดเหมือนครูเลยเนาะเพราะโมเดลในโมเดลครู x2 คือส่วนผสมทางการตลาดนะคะเขาถามอะไรบ้างครูจะมาดูข้อคำถามเขาข้อคำถามเขามีตั้ง 6-7 ข้อเนาะโอ้ใช้ได้แหน่าสนใจเกี่ยวกับกาแฟด้วยนะคะเวลาเขาถามยังไงนะกาแฟมีรสชาติดีอันนี้เป็นระดับความคิดเห็นแล้ว5เนี่ยหมายถึงเห็นด้วยมากที่สุดถ้าใครเห็นด้วยมากที่สุดก็ติ๊กข้อนี้ถูกไหมคะลูกค้าไม่ใช่คนตอบแบบสอบถามเนี่ยก็จะติ๊กข้อคำถามตรงนี้ของเราได้ ตรายี่ห้อได้รับการรู้จักอย่างแพร่หลายคนตอบก็สามารถตอบได้นะคะสามารถติ๊กที่จะตอบได้คนตอบนะคะตอบได้ ใช่ไหมคะ เป็นข้อคำถามที่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการวัดเพราะเราต้องการวัด ตัว ส่วนผสมทางการตลาดซึ่งก็คือ x2 ของเราเหมือนเราเลยดังนั้นข้อคำถามชุดนี้ใช้ได้ค่ะใช้ได้ ใช้ได้นะคะ ด้านราคาใช้ได้ค่ะ ด้านช่องทางการตลาดก็ใช้ได้ด้านใช้ได้ทุกด้านเลยค่ะเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะเนี่ยใช้ได้หมดนะคะอุตทินะคะ ส่วนเรื่องของการตัดสินใจซื้อไม่ตรงกับของครูนะคะด้านนี้ก็เลยต้องตัดทิ้งไป นะคะการตัดสินใจซื้อไม่ตรงค่ะไม่ตรงนะเพราะของเราตัวแปร y นะคะของเราตัวแปรของเราเป็นความภักดีนะคะ ของเขาเนี่ยค่ะตัวแปร y ก็จะต่อจากตัวแปร x 2นะคะอันนี้คือตัวแปร x 2ใช่ไหมคะส่วนอันนี้จะเป็นตัวแปร y ของเขาค่ะของงานชิ้นนี้นะ แต่ซึ่งไม่ตรงกับเราเราเลยไม่เอานะคะเราเลยไม่เอานะคะ ตัวแปร y ของเราคือความภักดีดังนั้นก็เลยต้องหาต่อไปแต่ว่าทัศนคติต่อส่วนผสมทางการตลาดเราได้1งานแล้วนะคะ1งานแล้ว ทีนี้งานชิ้นนี้ยังไม่จบนะคะก็มีตอนที่3ค่ะตอนที่3ของเขาเป็น ข้อมูลประชากรศาสตร์ค่ะของเรามีไหมเรามีตรงกับ x 1ค่ะ x 1ของเราก็คือข้อมูลลักษณะทางประชากรศาสตร์ตรงดังนั้นก็เก็บไว้ค่ะเก็บไว้ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะใช้ได้ดังนั้นเราได้ x 1เราได้ x 2เนาะ เราขาด y นะคะเราขาด y แต่ว่าตัว x 2เนี่ยมันไม่พอค่ะ x 1 x 2ไม่พอเราก็เลยต้องไปหา x 1 x 2เพิ่มนะคะไปดูงานวิจัยเพิ่มอีกว่ามีใครทำเกี่ยวกับปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดอีกไหม นักศึกษาดูงานที่นักศึกษาอ้างอิงงานเก่าก็ได้นะคะให้ไปดูในส่วนแบบสอบถามเขางานเก่าที่นักศึกษาอ้างอิงสามารถใช้ได้ค่ะหรือจะหางานใหม่แบบครูก็ได้นะคะแต่ต้องเอาไปทำอ้างอิงหรือทำบรรณานุกรมด้วยสำหรับงานชิ้นนี้ทำเพิ่มเนาะ งานที่2ของครูจะเป็นคุณค่าตราสินค้าแล้วก็ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดนะมีผลต่อการตัดสินใจซื้อซ้ำการตัดสินใจซื้อซ้ำเนี่ยเรา มองว่ามันเป็นเรื่องของความภักดีได้นะคะเพราะว่าจากการทบทวนวรรณกรรมเราพบว่าการซื้อซ้ำคือพฤติกรรมความภักดีนั่นเองดังนั้นตัวนี้จะเห็น Y มาลางๆเนาะคุณค่าตราสินค้าอันนี้ไม่ใช่ของครูแต่ส่วนผสมทางการตลาดเนี่ยของครูดังนั้น x 1ไม่ตรง x 2ตรงและก็ y ตรงนะคะดังนั้น x 1ไม่ตรงจะไม่เอา x 1นะคะมาดูกันค่ะก็ตามปกตินะคะก็ต้องก๊อปอันนี้ต้องก๊อปปี้อันนี้ไว้ด้วยแล้วก็มาดูแบบสอบถามเขาเลยเขามีส่วนนำเหมือนกันเลยนะคะเพียงแต่นี้มีคำขอบคุณแล้วก็แสดงชื่อนะคะแล้วก็สังกัด นะคะว่าเขาเป็นนักศึกษาอยู่นะแล้วก็คณะอะไรด้วยนะคะให้นักศึกษาทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้นะ ทีนี้มาดูว่ามันสอดคล้องกับโมเดลของเราตัวไหนบ้างอย่างที่บอกได้ x 1ค่ะได้ x 1อันที่2ก็ได้ x 2เนาะโอ้ไม่ได้โทษทีอันนี้เป็นคุณค่าตราสินค้าแต่นักศึกษาที่ทำห้องนี้จะมีคนทำคุณค่าตราสินค้าเนาะก็จะมีอันนี้แหละคุณค่าตราสินค้านี่ไง คุณก็จะได้ไปนะ แล้วก็อันนี้ x 2เอาส่วนผสมทางการตลาดตรงกับเราเลยโอเคเขาถามอะไรบ้างร้านค้ามีชื่อเสียงตรงกับเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ก็มีร้านค้ามีชื่อเสียงเนาะมีทันสมัยก็ตรงเนาะหลากหลายตรงเนาะรสชาติดีตรงเลยอันนี้ก็ตรงเห็นไหมคะข้อคำถามเริ่มซ้ำแปลว่าข้อคำถามมันเริ่มใช้ได้ละเราก็จะเอา2อันมาแมทกันเนาะมาบวกกันแล้วก็ทำเป็นข้อคำถามของเรานะคะ เปลี่ยนข้อคำถามของเขาเป็นข้อคำถามของเราได้ทันทีนะคะอันนี้บุคลากรกระบวนการได้หมดเลยนะคะ x 2ได้หมดเลยสำหรับงานชิ้นนี้ นะคะงานชิ้นนี้ x 2ก็ได้นะคะส่วน y ค่ะนี่เป็น y เป็นแนว y อย่างที่ครูบอก สามารถนำคำถามนี้ไปใช้เป็นคำถามที่ตอบเรื่องของความภักดีได้ด้วยนะคะเก็บไว้ก่อนค่ะมันบอกเป็นการซื้อซ้ำเฉยๆแต่ว่าเราเก็บไว้ก่อนนะคะเราอยากได้ที่เป็นความภักดีตรงๆมากกว่าดังนั้นแต่ถามว่าได้ไหมอาจารย์จันเพ็ญบอกว่าได้ค่ะนะคะตามประสบการณ์ของอาจารย์นะคะสำหรับอันนี้จะเป็น y ได้ก็คือความภักดีนะคะอันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ เก็บไว้ก่อนทีนี้ครูก็มองต่อไปว่าเอ๊ะความภักดีมันมีแค่อันเดียวแฮะก็ลองมาดูอีกสักอันซิก็เข้าไปดูแบบนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะก็เป็นความภักดีเนาะความภักดีเอ๊ะอันนี้งานไม่เหมือนปกติไม่เหมือนอันนี้เนาะเป็นงานแบบเป็นบทความวิจัยนะบทความวิจัยใช้ได้ไหมคะอาจารย์ใช้ได้ค่ะแต่ว่า y ของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ y ของเขาจะไม่มีแบบสอบถามให้เรานะคะแต่ว่ามันจะไปซ่อนอยู่ในตารางที่เขารายงานผล ในบทที่4ของบทความนี้บทความวิจัยนี้นะคะอันนี้ความภักดีของเขาก็มีความเชื่อมั่นการเข้าไปอยู่กลางใจผู้บริโภคแล้วก็ความง่ายในการเข้าถึงก็จะเป็นเรื่องของความภักดีในตราสินค้านักศึกษาดูด้วยนะคะว่างานนักศึกษาเป็นความภักดีแบบไหนในตราสินค้าหรือว่าความภักดีของลูกค้าเด้อ ได้อีกงานหนึ่งค่ะอันนี้ก็จะได้ y เป็นแบบนี้ซึ่งไม่ตรงกันกับเมื่อกี้เนาะ มาดูงานต่อไปค่ะอันนี้ส่วนผสมทางการตลาดอันนี้ของนิด้าค่ะนิด้าถือว่าเป็น มหาลัยที่งานวิจัยใช้ได้ อยู่ม.1 ทีเดียว เจ็บคอค่ะมะนาวโซดาเอ้ยแดงมะนาวโซดา อยากกินไหมเนี่ย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นนี่เป็นตัวบทคัดย่อเลยนะนักศึกษาสามารถมาอ่านได้นะคะแล้วก็ไปที่แบบสอบถามเขาเลยซึ่งอยู่ท้ายเล่มนะคะเลื่อนไปข้างท้ายเลยค่ะมันอยู่ในภาคผนวกนะคะนักศึกษาคะเลื่อนลงมาเลยก็จะมาเจอเนี่ยคำชี้แจงเหมือนเดิมส่วนที่1 2 3 4เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็น x 1เหมือนเดิมค่ะได้นะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็น x 2ค่ะ ด้านผลิตภัณฑ์เอามาดูอันนี้ถามแค่4ข้อค่ะรสชาติมีนะหลากหลายมีสม่ำเสมอนะคะแพร่หลายนะคะก็มีนะคะ ด้านราคา ซ้ำดูว่ามันซ้ำกันไหมถ้าซ้ำก็ถือว่าใช้ได้นะคะก็หยิบข้อที่ซ้ำๆกันนั่นแหละค่ะแสดงว่าข้อที่ซ้ำๆกันน่ะมันมีเขาเรียกอะไรนะเป็นที่นิยมเนาะก็เอามาหรืออะไรที่เราอยากจะ อะไรที่เราอยากจะเพิ่ม นะคะ โดยที่มันมีในงานนี้แต่อีกงานอีกเล่มไม่มีแต่เราอยากเพิ่มข้อนี้เราชอบข้อนี้ก็สามารถเอามาใส่ได้ค่ะไม่ได้มีข้อจำกัดเพียงแต่ว่านักศึกษาต้องบอกนะคะว่าข้อคำถามที่นักศึกษาเอามาข้อนี้เอามาจากงานของใครพศอะไรและต้องมีอ้างอิงด้วยนะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะส่วนที่3อันนี้เป็นพฤติกรรมนะคะอันนี้ก็น่าถามค่ะบางทีในงานเราไม่มีแต่บางทีเราก็ใส่เข้าไป นะคะส่วนอันนี้ เป็นการตัดสินใจซื้อนะคะการตัดสินใจซื้อไม่ใช่ความภักดีดังนั้นตรงนี้ก็จะไม่ใช่ ความภักดีค่ะนะคะ เอามาดูอีกงานหนึ่งอันนี้ก็อีกงานหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นความภักดีเลยชัดๆเราอยากรู้ว่าความภักดีมันข้อคำถามยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็น x1 ได้ อันนี้เป็นพฤติกรรมยังไม่ใช่นะคะพฤติกรรมก็ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ปัจจัยก็ไม่ได้ตรงกับเราก็ช่างมันไม่ได้เอาอันนี้แต่สิ่งที่เราจะเอาก็คือตรงนี้ค่ะความภักดี ด้านความจงรักภักดีท่านจะบอกต่อสิ่งดีๆให้คนรู้จักได้รับรู้เนี่ยค่ะเป็นความภักดี3ข้อ ก็สามารถหยิบตรงนี้ค่ะมาเขียน หยิบงานตรงนี้ค่ะมาเป็นตัว Y ของเราได้เลยถึงเรื่องจะไม่เหมือนกันก็ได้ เข้าใจไหมเอ่ย ห้าหมด ห้า หมดใช่แล้ว